บอกว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ โอ้ยสิบเก้าดวงตาขอบคุณนะคะสิบเก้าล้านดวงตาสิบเก้าล้านดวงใจ คุณรักชาติรักแผ่นดิน ใครหนอ รักเราเท่าชีวี คุณพ่อคุณแม่ นะคะนะคะ ใคร หนอ รักเราเท่าชีวัน พี่พี่น้องน้องพี่พี่น้องน้อง ร้อนจริงๆเลยนะน้องอีแคทร้อนมากเลยดิ ต้องเปิดแอร์แล้วล่ะให้แอร์ให้เฮียไปซ่อมแอร์ก่อน แอร์ซ่อมได้อยู่
ที่ให้แต่ว่า
ค่ะ
บอแบ่ง
อ๋อ ไปไหนล่ะตะกี้หนังตาท่านดีแต่นะวะ หายแซบแฮมะ ขายน้ำขายน้ำ ห่อน
เนาะเหยียบให้เหยียบมาเนาะ
เนาะเงียบปิ้งนะ
ไม่ได้ไม่หว่า
โอ้ไม่ได้ขายยังกันเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าอาหารเหลือนะไอ้อีตัวไอ้ตัวน้อยนั่นบอกไหวได้ก็ขายไม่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 เหมือนเมื่อก่อนอยู่วันวันแต่ว่าไอ้ตัวเตี้ยๆนะ
มีวันต่ำเนี่ย
กระปุกลูก
มันล็อกมีแต่คนอยู่
พูดถึงก๋วยจั๊บหน้าบ้านไงพี่หง พี่หงลาวันพี่เขาชื่อสุลาวัน เมื่อวานในช่างใหญ่เขาอ่านอ่านย้ำแล้วย้ำอีก สุลาวันสุลาวัน <laughs> เออไอเขียนไอ้นี่เขียนป้ายอะ เขียนป้าย เขียนป้าย เดี๋ยวเด้ รักชาติรักแผ่นดินเดี๋ยวเด้พี่ใส่ใส คุณสมหมายห้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้าใช่ไหม ห้าศูนย์หกเก้า ห้าศูนย์หกเก้า เดี๋ยวจะเอาหงละวันไปหาดิ เดี๋ยวตามหาคุณสมหมายคุณสมหมาย หงลาวันนี้ไปไปแล้วไปแล้วกระดิ่งอ่ะ กระดิ่งดำอ่ะ คุณสมหมายนี่ไงกระดิ่งดำ คุณสมหมาย หงลาวัน หงลาวันจะใส่เสื้อขาวดิ ใส่เสื้อขาว เคยจริงหรือว่าหวาน ถ้าไม่หวานจะรักกันได้ยังไงใช่ไหม เหมือนคู่นั้นเนี่ยตอนนี้ สาดกันไปสาดกันมา แล้วก็ลูกวงก็ ลาออกแล้วคนที่เขา คนที่เขาจ้างอะ จ้างไปก่อนน่ะเขาก็ต้องยกเลิกกันหมดเลยเหรอ น่าสงสารเนาะ ยิ่งตอนนี้นะมีงานทำนี่นะดีที่สุดนะ ดีกว่าไม่มีอะไรทำนะ บางคนก็ งั้นก็ออกตามตามผู้ชาย บางคนก็ขออยู่กับผู้หญิง วงแตกสลายขาดหมดเลยเนาะเรื่อง เรื่องแบบ รับไม่ได้ผู้หญิงมีหลายคนอะไรอย่างเงี้ย พรสองพรสามอะไรไม่รู้เขาพูดกันนะ จะกลับมากันหมดเลยพรหนึ่งพรสองพรสามนะ ไปขนาดนั้นเลยอะ แล้วลูกน้องในวงอีก บ้านแตกสลายขาดกันบางคนเขากำลังผ่อนรถใช่ไหม ซื้อรถมาใหม่ๆนักเต้นน่ะ แดนเซอร์ใช่ไหม เออพวกแดนเซอร์นี่ก็ ก็ไม่มีงานดิถ้าไม่มีใครจ้างก็งานก็หดอีก งานไม่มีคราวนี้รายได้ก็ไม่ได้อีกละ บางคนกำลังจะสร้างบ้านสาวผู้ไทย พาเลาะต้อมพาเลาะสวัสดีเจ้าคนงามเจ้ามาฝึกเรียนภาษาภาษาล้านนากับพี่สวยของเราหรือว่าพี่อุ่นไอรักของเรากำลังจะเรียนภาษาเหนือเด้อภาษาล้านนา น้องคิดแคทก็ได้บ้างละเจ้าเจ้าเจ้า <laughs> เออเจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าอยู่ได้